ZAAB TODAY
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับอุ้ย
ZAAB TODAY นะคะ
ตกใจวันนี้สวัสดีพร้อมกัน
ใช่ค่ะ ปกติจังหวะเราจะไม่ได้เลยค่ะ
เราต้องขอพรใช่ไหมบอกเวลาพูดพร้อมกัน
อ่ะวันนี้อยู่กับพี่ก๊อฟเบญจพล มิ้วเขมสอนนะคะ
อาจา รย์นะฮะวันนี้อากาศก็ยังคงร้อนเหมือนเดิม
อืม เราก็จะมีร้อนร้อนมาก ร้อนที่สุด
ร้อนจัง
แต่ก็ยังดีที่เราไม่ได้มีภัยพิบัติหนักๆ
อืม
เหมือนในต่างประเทศ
แล้วเกิดขึ้นหลายประเทศเลยนะช่วงนี้นะ
ใช่ตอนนี้สภาพอากาศแบบแปรปรวนมากจริงๆอะค่ะ หลายประเทศต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน
โอ้โห
อย่างญี่ปุ่นเมื่อสักครู่นี้ข่าวต้นชั่วโมงใช่ไหมแผ่นดินไหว
อืม ครับ อืม
ดูไบน้ำท่วม
โอ้
ฝนตกหนักที่สุดในรอบ สามสิบ ปี
โอ้โห อะไรกันเนี่ย
และบ้านเราก็มีข่าวใหญ่ๆ มีเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็เยอะ
แต่เอาจริงถึงบ้านเราจะไม่มีพวกเหตุการณ์ภัยพิบัตินะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเจออยู่ช่วงนี้บ่อยมากก็คือเรื่องสาร
อืม ใช่ รั่วไหล
สารต่างๆ สารเคมีต่าง
ใช่ค่ะ เมื่อคืนนี้กลางดึกเลยคุณผู้ชมคะ ประมาณเกือบๆเที่ยงคืนนะคะ มีรายงานข่าวด่วนเข้ามาเลยว่ามีเหตุการณ์โรงงานน้ำแข็งระเบิดนะคะ
ๆฮะ ครับ
ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี และโรงงานน้ำแข็งแห่งนี้เนี่ยมีสารแอมโมเนีย
โอ้โหนี่ใช่ไหม
แล้วสารแอมโมเนียมันแพร่กระจายไป ภาพเหตุระเบิดก็น่าตกใจแล้วและที่น่ากลัวมากยิ่งขึ้นก็คือ
ครับ
ควันมันเยอะมากพี่ก๊อฟ
อือหือ
มันมีคือคนที่ประสบภัยเขาถ่ายคลิปว่าเขาขับรถ
ครับ
ฝ่าควันอันนี้ไปอ่ะมองไม่เห็นเลยนะ
เออ
ไปชนกับเสา
คืออยู่ในรถมองไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นอะไรเลยไปชนกับเสาแล้วกลิ่นมันนี่นี่นี่
นี่นะ
เนี่ยแล้วกลิ่นมันเข้ามาในรถเอ๊ะคลิปนี้เรามีเสียงไหมคะถ้ามีเสียงจะแบบน่าตกใจมากในรถจะมีเด็กด้วย
โอ้โห โอ้เหรอ
แล้วเด็กจะพูดเลยว่าแสบตาแสบจมูก
อ๋อเหรอ
แล้วขับไปคือเนี่ยมองไม่เห็นทาง
อ่ะขอขอขอฟังเสียงหน่อยฮะ
ลองฟังนิดนึงดีไหมคะ
อุ้ยอุ้ยไฟไหม้อะไรอ่ะอันนี้เสานี่ผมมองไม่เห็นเลยอ่ะตายละไหม้ตรงไหนเนี่ยอืมโหเวรกรรม
ลองไปไว้ก่อน
สวยจัด
คุณน่ากลัวมากนะ
น่ากลัวมากพี่ก๊อฟขนาดเราเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จริงเราเห็นคลิปนี้มองไม่เห็นทางเลยจริงๆนะ
เออ จริง ใช่ใช่
มองไม่เห็นทาง
เป็นเราเราคงแบบจอดรถก่อนอะอยู่นิ่งๆเนาะแล้วก็เปิดไฟทุกอย่างที่มันเปิดได้นะ
ใช่ ค่ะสุดท้ายเหมือนกับว่าจะไปเจอร้านสะดวกซื้อที่ร้านสะดวกซื้อไฟจะสว่างหน่อยก็เลยปลอดภัยในจุดนั้นแล้วก็ตอนอยู่ในรถมองไม่เห็นทางแต่ไม่รู้จะทำยังไงถ้าจอดก็กลัวอุบัติเหตุซ้ำซ้อนกลัวรถคันอื่นจะมาชนเราใช่ไหมพี่ก๊อฟ
ครับ เออ อื ม เออเออเป็นไปได้เป็นไปได้
ก็เลยต้องพยายามขับช้าๆไปเรื่อยๆสุดท้ายมีเสียงชนก็คือเหมือนกับไปชนกับเสา
ครับ
แล้วก็เริ่มแสบตาแสบจมูกเพราะนี่คือสารแอมโมเนียที่มันรั่วไหลออกมาจากโรงงานน้ำแข็งค่ะ
โอ้โห
ระยะเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลเมตรรอบโรงงานเนี่ยโอ้โหชาวบ้านได้รับผลกระทบเป็นร้อยคนตัวเลขล่าสุดคือหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าคนแล้วนะ
โอ้โฮ เยอะมาก
ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้นะคะ
เออ เขาบอกว่าดมเข้าไปเยอะ ๆ นะคุณผู้ชม ปอดพังนะ
ใช่
ปอดพังได้เลยนะครับ
บางคนหมดสติไปเลยพี่ก๊อฟ
เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ
คือคนก็รีบวิ่งหนีออกมาบางคนก็ต้องขับรถหนีออกมา
้ ครับ
คือเจ้าหน้าที่ก็ต้องลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนรวมถึงคนที่อยู่ในโรงงานน้ำแข็งด้วยนะคะ
อืม
คือจากเหตุการณ์นี้เจ้าของโรงงานน้ำแข็งก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวแหละ
เขาออกมาขอโทษใช่ไหม?
ออกมาขอโทษแล้วเขาก็บอกว่าเหมือนกับลืมปิดวาล์ว
ฮะ
เปิดวาล์วทิ้งไว้ลักษณะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวรอรายละเอียดอีกทีแต่เกี่ยวกับวาล์วที่มีแอมโมเนียออกมานี่แหละแต่เบื้องต้นเจ้าของโรงงานน้ำแข็งบอกว่าโรงงานน้ำแข็งที่เกิดเหตุเนี่ยไม่ใช่โรงงานผลิตน้ำแข็งนะคะ
เหรอ? อื ม ๆ ๆ อ้าว
ไม่ได้เป็นในส่วนผลิต
ครับ
เป็นในส่วนของการเก็บน้ำแข็งและน้ำ
อ๋อ เป็นที่เก็บกัก
เป็นที่เก็บเตรียมจะนำไปจำหน่าย
ครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบความเสียหายทั้งหมดทางเจ้าของโรงงานน้ำแข็งบอกว่าจะรับผิดชอบทุกอย่างค่ะ
ครับ
รับผิดชอบผู้ที่ได้รับผลกระทบและบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ล่าสุดควบคุมสถานการณ์ได้แล้วนะคะเวลาประมาณตีสี่แล้วอย่างที่มิ้วบอกว่าตัวเลขผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเมื่อคืนมาจนถึงตอนนี้ล่าสุดตัวเลขเพิ่มมากขึ้น
ครับ
ก็เลยบอกตัวเลขแบบคร่าวๆก่อนนะคะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าคน
อืม
นี่ค่ะคือวันนี้ก็มีผู้สื่อข่าวหลายสำนักลงพื้นที่ไปแล้วก็ไปรายงานสดสถานการณ์ล่าสุดนะคะ
ครับ
ถึงแม้ว่าจะควบคุมสถานการณ์ได้แล้วแต่ผู้สื่อข่าวที่รายงานใส่หน้ากากอนามัยและรายงานเลยว่ายังได้กลิ่นอยู่เลยครับกลิ่นมันยังอบอวนอยู่เลย
มันต้องเยอะมาก ๆเลยนะเนี่ย
มันยังแสบจมูกแสบตาแสบคออยู่เลยคือเบื้องต้นล่าสุดวันนี้ค่ะคือเจ้าหน้าที่ต้องฉีดเหมือนพ่นน้ำอ่ะพี่ก๊อฟพ่นน้ำไปทั่วๆให้มันกระจายให้มันแบบสลาย
โอ้ ครับ ให้มันกระจาย เบาบางที่สุดครับ
แอมโมเนียที่มันกระจายไปแบบนี้นะคะและเจ้าหน้าที่ก็บอกเลยว่าสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณโดยรอบโรงงานน้ำแข็งแห่งนี้แล้วรู้สึกว่าอาการไม่ปกติ
เออ ครับ
แสบตาแสบจมูกแสบคอหรือมีอาการแปลกๆให้ไปตรวจสุขภาพได้เลยทันทีฟรี
อืม อืม
ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นนะคะก็ควบคุมสถานการณ์ได้แล้วแต่ตอนนี้ก็มีการสั่งปิดโรงงานเพื่อปรับปรุงคุณภาพให้ดียิ่งขึ้นและหาสาเหตุที่แท้จริงว่าเกิดจากอะไรกันแน่เบื้องต้นกว่าจะเปิดได้อีกทีก็นู่นเลยมั้งกลางเดือนพฤษภาคม
ครับ ผมว่าดีแล้วล่ะ เอาให้มันแน่ใจที่สุดนะครับ
อืม
เพื่อความปลอดภัยระยะยาว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
เออไม่น่าเชื่อนะคะแล้วภาพน่าตกใจจริงๆ
อืม
เมื่อคืนแล้วมันดึกแล้วด้วยไงประชาชนที่อยู่แถวนั้นเกือบเที่ยงคืนอะพี่ก๊อฟอ้าวเสียงระเบิดอ้าวควันทำยังไงดีก็ต้องรีบวิ่งหนีออกมาแล้วไม่รู้ว่าออกมาแล้วก็มาสูดดมกับแอมโมเนียนึกออกไหม
ใช่ จริง อืม โอ้ แต่ว่ามันตั้งแต่ประมาณสัก ห้าทุ่ม กว่า ๆ จนถึงช่วงสาย
อืม
ๆ นี่กลิ่นยังอยู่อีกเหรอ?
ใช่ก็คือผู้สื่อข่าวรายงานสดในช่วงข่าวเที่ยงอะค่ะ
ครับ
ยังมีกลิ่นอยู่เลย
โอ้โฮ
ยังมีกลิ่นอยู่ เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปคอยอำนวยความสะดวกเห็นใจเจ้าหน้าที่ด้วยนะใส่หน้ากากอนามัยไม่แน่ใจว่าหน้ากากอนามัยแบบบางๆธรรมดามันจะป้องกันได้ขนาดไหน
ครับ แล้วคนที่อยู่แถวนั้นตอนนี้เขาต้องทำยังไงอะใส่
เขาก็ต้องอพยพออกไปแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัย
ผมเออผมว่าใส่หน้ากากถ้าอยู่แถวนั้นนะมันก็คงไม่เพียงพออะ
ใช่ค่ะ
เออนะฮะ
ทีนี้เหมือนที่พี่ก๊อฟถามแหละว่าถ้าคนอยู่แถวนั้นจะทำยังไงกันดีเรามีวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ย้ายไปก่อน อ๋อครับ
หากใครได้รับสารแอมโมเนียเข้าไปในร่างกายนะคะก็อาการจะเป็นแบบนี้ระคายเคืองจมูกลำคอหายใจลำบากแน่นหน้าอกไอ บางคนถึงขั้นน้ำลายฟูมปาก
อืม
น้ำคั่งในปอด
โอ้โฮ
และหมดสติ ต้องปฐมพยาบาลเบื้องต้นกันแบบนี้ค่ะอันดับแรกเลยก็คือให้ออกไปอยู่ในพื้นที่โล่งเหนือลมอากาศถ่ายเทสะดวกอย่าอยู่ที่เดิมที่ยังมีสารแอมโมเนียอยู่นะคะดังนั้นประชาชนที่อยู่โดยรอบณตอนนี้ก็คงต้องอพยพแหละ
ครับ ครับ อืม ครับ เคลื่อนย้ายไปก่อนเคลื่อนย้ายไปก่อน
แล้วสังเกตอาการตัวเองค่ะเรื่องของการหายใจเรื่องของการเต้นของหัวใจถ้ายังหายใจปกตินะคะคลายเสื้อผ้าออกให้หลุมหลวมเหมือนคนเป็นลมอะค่ะ
อืม ครับ
ให้คลายออกอะไรที่มันรัดแน่น ถ้าเหงื่อออกเยอะต้องรีบเช็ดตัว ดื่มน้ำหรือเครื่องดื่มที่มันเย็นๆถ้าหายใจติดขัด
อืม
ก็ให้ช่วยผายปอด จนกว่าจะหายใจสะดวกแต่ห้ามใช้วิธีผายปอดด้วยการเป่าปากค่ะเพราะคนช่วยก็จะได้รับผลกระทบไปด้วย
อ๋อเหรอ อ๋อๆๆๆๆครับๆ
ถ้าหายใจเอาสารแอมโมเนียเข้าไป อุปกรณ์ที่สามารถช่วยหายใจได้ก็คือที่ครอบอะค่ะที่ครอบที่ช่วยหายใจอะพี่ก๊อฟ หรืออุปกรณ์อื่นๆเช่นอุปกรณ์ช่วยหายใจชนิดบีบมือที่เอามาครอบแล้วก็บีบช่วย
อืม อ๋อครับ ที่มันเป็นเหมือนแบบเป็นกลมๆพลาสติกอะนะเออ
ใช่ อย่า mouth to mouth อย่าใช้ปากปากเราไปช่วยอ่าไม่ได้เลยไม่อย่างนั้นคนช่วยเองก็อาจจะได้รับผลกระทบไปด้วยนะคะ
ห้ามเด็ดขาด ครับ
ก็เบื้องต้นรายงานข่าวเบื้องต้นเพียงเท่านี้ก่อนแต่ระยะยาวในการช่วยเหลือเยียวยาเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรารอดูเจ้าหน้าที่ออกมาชี้แจงสรุปนะคะโดยเฉพาะตัวเลขผู้ที่ได้รับผลกระทบคือตอนนี้เราก็ต้องบอกว่าผู้ที่รับผลกระทบก็อาจจะเป็นสองส่วนพี่ก๊อฟ
อืม ครับ
ผู้ที่บาดเจ็บจากเหตุโรงงานระเบิดมีไหมผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสารแอมโมเนียที่มันปนเปื้อนอยู่ในอากาศมันก็ต้องแยกส่วนกันด้วยเนาะอืม
อืม เออ ครับ อืมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคงต้องลงไปดูเนาะเพราะว่าต่อให้ไม่ใช่สองส่วนที่มิ้วบอกมามันก็มีเรื่องของคนที่พักอาศัยแถวนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะประชาชนโดยรอบ
เขาจะต้องย้ายออกไปอะจะดูแลเขายังไงดีเป็นการชั่วคราว
อืม ค่ะ
อาจจะไม่ได้แบบย้ายไปนานน่ะแต่ว่าอาจจะต้องข้ามวันน่ะถึงดึกคืนนี้หรือเป่ล่า
ใช แล้วเมื่อไหร่สารที่มันอยู่ในอากาศจะหมดไปล่ะพี่ก๊อฟนึกออกป่ะเราก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่ชี้แจง
อืม อืม
อืม
โอ้อ่ะเอาใจช่วยนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยนะฮะนะฮะอ่ะไปอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับเป็นเหตุการณ์พายุฝนฟ้าคะนองไม่ใช่ที่เมืองไทยครับแต่ว่าเกิดขึ้นที่ดูไบ
อืม ค่ะ
ช่วงปิดวันสงกรานต์เนี่ยมันหลายวันไง
ค่ะ
หลายๆคนเขาก็ไปเที่ยวที่ดูไบนะนะฮะเพราะว่าถือว่าเป็นประเทศที่ศิวิไล
ใช่ค่ะ อืม
สวยงามมากๆแล้วก็สนามบินของเขาเนี่ยก็ใหญ่เป็นอันดับสองของโลก
โอ้โฮ อลังการจริง ๆ แล้วถ้าใครจะเดินทางไปไกล ๆ ไปยุโรป ไปอะไรแบบเนี้ย ต้องต่อเครื่องที่ดูไบเสียส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่เพราะว่ามันนั่งไม่ไหว
อืม มันไกล <chuckles> ใช่
นาน ลงไปพักซะหน่อยแถมราคาก็ประหยัดกว่านะฮะ
ค่ะ อืม
ล่าสุดนะฮะคุณหนิงปณิตาเขาพาครอบครัวครับไปเที่ยวที่ดูไบนะฮะก็กะว่าไปเที่ยวอย่างมีความสุขนี่แหละแต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะไอ้พายุที่มันเข้าอ่ะมันรุนแรงเหลือเกินรุนแรงถึงขนาดว่าเขาบอกว่าบางพื้นที่เนี่ยนะฮะไอ้ปริมาณฝนที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเทียบเท่ากับการเกิดขึ้นทั้งปีแต่มันเกิดขึ้นภายในวันเดียว
อื
ภาพเป็นยังไงลองชมดูนะฮะ
ม
เอาไปหมดแล้วหมดแล้ว ถ่ายถ่ายแพนลงไว้ด้วยนะ
คงไม่ต้องเล่าเยอะคุณผู้ชมดูจากสีหน้าของหนิงเอ้าทีมงานรบกวนขอสีหน้าของหนิงอีกสักรอบฮะเป็นอันรู้กันล่ะถ้าเกิดหนิงหน้าประมาณเนี้ยคือมันเบื่อเหลือเกินอ่ะ
ค่ะ ค่ะ พี่หนิงบอกว่า
มันเซ็งเหลือเกิน
ตอนแรกก็สนุกดีว่า อุ๊ย มีอะไรเกิดขึ้นสักพัก
ใช่
อ้าว น้ำท่วม น้ำท่วม แล้วท่วมเข้ามาในห้าง
เนี่ยฮะโอ้โหมันหนักขนาดนี้คุณผู้ชมท่วมในห้างหนิงบอกว่าไอ้โรงแรมที่ติดต่อไว้เนี่ยมันจะต้องมีการเดินทางไปแต่ปรากฏว่าไอ้พวกคมนาคมทั้งหลายเนี่ยมันโดนปิดฮะ
ใช่ค่ะ
มันไปไม่ได้หนิงก็เลยใช้วิธีว่าอ้าวงั้นเดี๋ยวหาโรงแรมแถวนั้นพักแล้วกันนะเพราะว่าไม่รู้ทำยังไงจริงๆปรากฏว่าไปตรงไหนก็ตามคุณผู้ชมครับก็สภาพอย่างที่เห็นโรงแรมมันก็ต้องเต็มอ่ะ
ใช่ค่ะ
เออหลายๆคนเขาเข้าไปพักกันหมดนะฮะ
โอ้แล้วลูก ๆ เอ่อหน้าเด็ก
เด็กๆอืม
ๆอะลูกพี่หนิงอะก็ต้องแบบเดินลุยน้ำ
ใช่
พี่หนิงบอกว่า สงสารคุณแม่ตัวเองมากที่สุด หม่าม้า
ต้องพามาทางครอบครัวนี่คุณผู้ชมดูดิดูดิหนักมากนะฮะพายุที่เกิดขึ้นสุดท้ายนะฮะคุณหนิงก็เจอกัลยาณมิตร
ใช่อืม ค่ะ
คุณเข้มคุณเข้มหัสวีนะฮะพระเอกของคุณหนิงนั่นแหละเขาเล่นละครกันมาหลายเรื่องเพราะว่าคุณหนิงเขาเป็นผู้จัดละครเนาะ
อื ม ค่ะ
คุณเข้มเขาก็เลยดูแลให้เขาก็ดิวให้ฮะโทรติดต่อให้หารถให้หาโรงแรมให้จนสุดท้ายก็ได้ที่พักก็เลยส่งรถไปรับคุณหนิงคุณหนิงก็เลยได้ที่พักนั่งรถไปเรียบร้อยแต่เขาก็เอามาโพสต์บอกว่าดูสิจากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วก็ตอนแรกอะก็ยังขำๆนะหนิงบอกขำๆตอนแรก
อืม ค่ะ อืม ใช่ ตอนแรกไม่คิดอะไร ขำ
โอ้แต่ไปมาจะร้องไห้แล้วไม่ไหวมันหนักไง
ๆขำไม่ออกอืม
เป็นเราเราทำตัวไม่ถูกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปต่างบ้านต่างเมืองแล้วเจอแบบเนี้ยโอ้โห ดูดิดูดิคุณผู้ชมดูภาพเดี๋ยวหนิงเขาถ่ายตลอดนะฮะเนี่ยฮะโหมันท่วมหนักมากจริง
อืม ใช
ผม่ดูในข่าวเนี่ยบางพื้นที่เนี่ยนะฮะมันท่วมสูงขึ้นประมาณครึ่งคันรถอะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีอีกคลิปหนึ่ง
บางคลิปภาพรถขับฝ่าไปด้วยค่ะ
ใช่
อา
อีกหนึ่งคลิปเนี่ยนะฮะเป็นคลิปที่กำลังเป็นไวรัลคือว่าแมว
อืม
แมวหนีน้ำหนีน้ำหนีน้ำสุดท้ายทำไงไม่ได้ไปเกาะอยู่ตรงไอ้ไอ้ที่จะเปิดประตูรถอะแล้วเกาะอยู่อย่างนั้น
สงสาร โอ๊ย
ดีว่ากู้ภัยไปเจอแล้วก็ช่วยได้ทันนี่หูดูดิและอีกหนึ่งภาพนะที่แบบว่าเป็น
ค่ะ เนี่ย ๆรถขับฝ่ากันด้วยบางทีอะ
สูงจริงๆเราเรามีไหมทีมงานภาพที่เป็นในสนามบินอะที่เครื่องบินวิ่งอยู่ในสนามบินแล้วน้ำสูงอะ
โอ้โฮ อา ใช่ๆนี่
โอ้เนี่ย
นี่สนามบินนะ
เนี่ยฮะคนเป็นห่วงกันมากเลยนะ
ใช่
แต่ผมเชื่อว่าเขาคงเขาคงเคลื่อนที่แล้วคงไปจอดแหละคงไม่พยายามขึ้นแต่มันอันตราย
คงขึ้นไม่ได้อืม
มันอันตรายจริงๆพื้นมันลื่นเนี่ยในสนามบินนะฮะและเป็นสนามบินที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกดูสิ
ด้วยความที่ว่าดูไบเขาไม่ค่อยเจอกับสถานการณ์น้ำท่วม
ใช่ฮะ
เขาฝนตกน้อย เขาเป็นเมืองทะเลทราย
อืม ก็นี่ไง
เขาก็ไม่ได้ทำพวกท่อระบายน้ำอะไรต่าง ๆ เอาไว้รองรับสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้
โอ้โหนี่ภาพนี้มิ้ว
มันเลย เอ๊ะ อื้อฮือ เจอกับเหตุการณ์แบบเนี้ย เขาก็ทำตัวไม่ถูก ปรับตัวไม่ทัน
ใช่ใช่
ไม่เคยเจอ
ใช่จริงๆจริงๆเพราะเอาจริงถือว่าเขาเป็นเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วอะ
ใช่ค่ะ
เทคโนโลยีไม่ธรรมดานะที่นั่นนะแต่เจออะไรที่มันไม่คุ้นชิน
ใช่ ค่ะ
นะฮะเหมือนตอนที่เราเจอโทษนะฮะเหตุการณ์สึนามิครั้งแรกเราก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน
ใช่ เพราะเราไม่เคยเจอมาก่อน
ใช่ใช่
อืม
โอ้โหดูสิคุณดู
ไม่น่าเชื่อ มิ้วเห็นล่าสุดพี่หนิงปณิตาโพสต์เอาไว้ใน Instagram ส่วนตัวของพี่หนิงอะค่ะว่า
ครับ
ตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วแต่น้ำก็ยังท่วมอยู่แต่กระแสน้ำมันไม่ได้แรงอะไรมากแล้วอะค่ะ
อืม ครับ อืมอ่ะทางการท้องถิ่นของโอมานนะฮะเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์น่าสลดใจอยู่หนึ่งเหตุการณ์ก็คือว่ามีผู้เสียชีวิตฮะนะฮะเหตุการณ์นี้เนี่ยเขาบอกว่าเสียชีวิตไปสิบสองคนเป็นเหตุการณ์ที่รถบรรทุกเด็กนักเรียนคุณผู้ชมครับถูกน้ำซัดแล้วไหลไปตามกระแสน้ำสุดท้ายฮะมีเด็กนักเรียนเก้าคนและผู้ใหญ่สามคนเสียชีวิตในเหตุการณ์นี้
อืม โอ๊ย
เป็นเหตุการณ์ที่มันสลดใจมากๆนะฮะที่ดูไบที่เขารายงานข่าวกันออกมาล่าสุดนะครับก็มีฝากมาเผื่อว่าใครยังมีเอ่อเรื่องเดือดร้อนที่เกิดขึ้นที่นั่นนะฮะทางสถานกงสุลใหญ่นะครับที่เมืองดูไบนะฮะเขาบอกว่ามีหมายเลขฉุกเฉินนะครับของสถานกงสุลใหญ่ของไทยนะฮะเขาบอกโทรไปได้นะครับหมายเลขก็คือบวก
ค่ะ ค่ะ
เก้าเจ็ดหนึ่ง ห้าศูนย์ หกห้าสอง ห้าเก้าสี่ห้า
อืม
เฉพาะคนไทยที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับย้ำอีกครั้งนะฮะบวก เก เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก ห้า สอง ห้า เก้า สี่ ห้า เผื่อว่าใครรู้ว่าญาติเราไปเที่ยวที่นั่น
ค่ะ อืมเราขึ้นเอาไว้ให้ที่หน้าจอตอนนี้ด้วยนะคะอ่าแล้วถ้าเกิดใครจะต้องเดินทางบางสายการบินที่เป็นสายการบินประจำชาติของเขา
นะครับ อืม
แล้วก็ต้องไปต่อเครื่องที่ดูไบก็ตรวจสอบเส้นทางการบินให้ดีนะคะว่ามีการยกเลิกเที่ยวบินหรือเลื่อนเที่ยวบินอย่างไรหรือไม่หลายคนประสบเหตุวันนี้เรื่องของสายการบินที่เขายกเลิกเที่ยวบิน
ครับ อืม เพราะว่าที่มิวเล่าคือคุณลิซ่าใช่ไหม
<laughs> คุณลิซ่าอลิซาเบธแซดเลอร์เห็นโพสต์ว่าคุณพ่อจะกลับอังกฤษ
เออ เออ นะฮะสุดท้ายไปถามเขาก็ยังตอบไม่ได้มันยังไม่มีความชัดเจนว่าสายการบินจะเลื่อนไปถึงเมื่อไหร่ยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนแล้วกัน
อืม
นะครับ
อ่ะ
อืม
ส่งกำลังใจหลายเหตุการณ์เลยเนาะ
โอ้โหสองข่าวแรกก็หนักแล้วล่ะอืม
อืม อ่ะข่าวนี้ก็น่าตกใจเหมือนกันคือเวลาจัดงานสงกรานต์อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีกิจกรรมคล้ายๆกับงานวัดมีชิงช้าสวรรค์ใช่ไหมคะ
ฮะ อ่าอ่าอ่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชิงช้าสวรรค์ในตลาดแห่งหนึ่งแถวๆเลียบด่วน
เหรอ
ใช่คุณผู้ชมเด็กผู้หญิงอายุสี่ขวบ
ครับ
เกาะอยู่ที่ชิงช้าสวรรค์เกาะอยู่ด้านนอกนะ
เกาะอยู่
เกาะอยู่แล้วห้อยลงมาพี่ก๊อฟ
อ๋อ ผมเคยเห็นคืออย่างเงี้ยคือพอดีเคยไปทำงานแหละถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมเคยเห็นทีมงานเขาอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า นี่เกาะอยู่แบบนี้
อุ้ยนั่นเด็กเหรอ
เด็กผู้หญิงสี่ขวบเองแล้วพอขึ้นไปถึงจุดสูงสุดน้องร่วงตกลงมาค่ะ
อุ้ย ลูกเอ้ย
และตกลงมาศีรษะกระแทกด้วยค่ะ
คือ คือจะเล่าอย่างนี้คือทางทีมงานที่เขาทำพวกชิงช้าสวรรค์เนี่ยฮะเวลาเขาเอาออกพื้นที่อ่ะเวลาที่เขาเลิกแล้วหรือว่าประกอบเสร็จแล้วเขาจะมีการไปห้อยโหนตัวแบบนี้
ไปเทส
เช็คว่ามันแน่นหนาหรือไม่
อืม
เอออันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของทีมงานเขานะของผู้เชี่ยวชาญอ๋อเหรอเด็กไปเห็นนะสิใช่ไหม
ค่ะ แล้วเด็กคือเหมือนกับว่าเป็นลูกหลานของเจ้าของชิงช้าสวรรค์นั่นแหละพี่ก๊อฟ
อ๋อนี่ไง
แล้วเด็กสี่ขวบเป็นวัยที่กำลังจดจำ
โอ
แล้วเด็กเห็นเจ้าหน้าที่พนักงานของชิงช้าสวรรค์เทสเหมือนพี่ก๊อฟบอก
้ ครับ
เวลาไปดูว่าแข็งแรงหรือเปล่าแน่นหนาดีไหมพนักงานก็จะโหนโหนโหนใช่ไหม
ใช่ใช่เขาทำแบบนี้
น้องทำตาม
โอ้
น้องเลียนแบบน้องไม่รู้น้องเป็นเด็กแล้วไม่ทันเห็นมีพนักงานคนหนึ่งเหมือนหันไปเห็นแต่ไม่ทันชิงช้าสวรรค์มันขึ้นไปแล้ว
ครับ
แล้วช่วยไม่ทันแล้วไปตกจากจุดที่สูงด้วยอะค่ะ
โอ้โห
นี่คือเลียบทางด่วนรามอินทรานะคะประมาณสี่ทุ่มครึ่งเมื่อช่วงสงกรานต์คืนก่อนๆนะคะช่วงสงกรานต์พอดี
ครับ อื
แล้วตกลงมาประมาณสี่เมตรนะคะ
ม โอ้โห
แต่ยังโชคดีนะคะคือน้องตอนที่ตกลงมาแล้วน้องยังมีสติ
ครับ
ยังพูดคุยได้มีแผลที่ศีรษะยาวประมาณสัก สี่ห้า เซนนะคะแล้วคุณแม่ของน้องก็มาประคองอยู่ตลอดเวลาสุดท้ายก็รีบนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลอัปเดตล่าสุดก็คือน้องปลอดภัยดี
ฮะ อืม
น้องปลอดภัยดีแต่กู้ภัยที่ไปช่วยเหลือน้องอะค่ะบอกว่าตอนที่ไปช่วยคือจังหวะที่น้องตกลงมาเนี่ยศีรษะกระแทกนะ
โอ้โห ต้องเช็คนะ
ค่ะ
ต้องเอ็กซเรย์นะครับ
อืม แล้วตอนที่ทีมข่าวได้รับทราบข่าวนี้ก็พยายามจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบ ลงพื้นที่ไปคือเขาเก็บชิงช้าสวรรค์หมดละ แล้วเขาก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรทีมข่าวเพิ่มเติม
หรอ
พ่อค้าแม่ขายที่อยู่ในงานเลี้ยงที่ตลาดนัดตรงนี้ที่ริมทางเลียบทางด่วนรามอินทราไม่มีใครเห็นด้วยนะ ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าเกิดเหตุการณ์นี้นะ
ก็เอาจริงนะรอบๆไม่มีคนเลยเห็นไหม
อืม
เออแล้วแบบคนคงไม่ทันมองอ่ะโอ้โห
ค่ะ
เนี่ยเอา แบบผมจะบอกว่าคือส่วนหนึ่งมันก็เป็นความประมาทด้วยไหม
ใช่คือ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้พวกเครื่องเล่นแบบนี้ครับมันควรจะมีเหล็กเนาะเอามากั้นคอกไว้ซะหน่อย
อื ม ใช่ และจริงๆแล้วเด็กแค่สี่ขวบไม่ควรจะละสายตา
อืม
ไม่ควรจะปล่อยปละละเลย เพราะเด็กเป็นวัยที่ซุกซนเป็นวัยที่กำลังจดจำ คำถามคือพ่อแม่ผู้ปกครองอะทำไมปล่อยให้หนูน้อยไปห้อยตัวตั้งแต่เริ่มต้นอะ
ไม่ดีเลยอ่ะ
แต่ก็ต้องขออนุญาตจริงๆ คือคลิปเนี้ยคนก็คนก็ถามถึงพ่อแม่ผู้ปกครองแหละว่าทำไมปล่อยให้น้องเป็นแบบนี้
ครับ อืม
แต่อย่างน้อยน้องปลอดภัยดี
ก็ก็ดี
เราก็ดีใจ
ครับ
และอย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกนะคะ
อืม
อืม
อ่ะฝากไว้นะฮะดูแลหน่อยลูกหลานนะครับอย่าให้คลาดสายตาไม่ใช่แค่เหตุการณ์นี้นะ
ค่ะ อืม
เหตุการณ์ทั่วไปเลยคุณรายการเราเนี่ยเราเล่าบ่อยนะพวกบ้านที่ติดริมถนนน่ะ
ใช่
วินาทีเดียวคุณเขาวิ่งไปบนถนนแล้วนะ
ค่ะ
เออระวังกันหน่อยฮะอ่ะไปอีกหนึ่งข่าวดีกว่าไปเบาๆบ้าง
อืม
เบาๆบ้างนะฮะแก๊งคอเซ็นเตอร์
ไม่เบานะเรื่องเนี้ย
<laughs> ไม่เบาสำหรับแก๊งคอเซ็นเตอร์ที่โทรเข้ามา
ค่ะ โอ้โฮ
นะฮะ บอกเลยว่าเงิบฮะเงิบฮะ โทรไปหาคุณป้าท่านหนึ่งครับป้าถามบอกโทรมาทำไมเขาบอกว่าโทรมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติอันแน่
อื ม
ป้าบอกมามีปัญหาอะไรบัญชีของคุณป้าเนี่ยฮะมันอาจจะเกี่ยวข้องกับการโกงเงินยักยอกเงินหรือเปล่าป้าบอกว่าโทษนะไม่เคยเปิดบัญชีไว้ แต่ป้าเดือดกว่านี้เยอะ
ค่ะ
ลองชมฮะ
ยังไม่ เปิดลำโพง
แห่งชาติอายัดบัญชีไว้ก่อนไหมคะ
อืมอายัดบัญชีอุบัติไอ้ไรไม่ได้เปิดบัญชีไอ้ไรไม่ได้เปิดบัญชีอะไร ไอ้ไรนิ่งนิ่งโทรมาไม่ได้เปิดบัญชีอะไร
ใจเย็นก่อนนะคะ พอดีว่าทางเราตรวจสอบมาแล้วอะค่ะ
เออเออไม่ไปไม่ไม่ไม่ใจเย็นอะไรแล้วไอ้พวกอุบาทนี้ ยังไม่ เปิดลำโพง
แห่งชาติอายัดบัญชีไว้ก่อนไหมคะ
อืมอายัดบัญชีอุบัติไอ้ไรไม่ได้เปิดบัญชีไอ้ไร
อา ด้วยความที่แหลงใต้ด้วยแหละมันก็เลยรู้สึกแบบ
เป็นไงเป็นไง
<tsk> สะใจ
เออใจเย็นก่อนนะครับป้าไม่ใจเย็นเร็วไม่ใจเย็นเร็วพวกอุบาทอย่างนี้เออไม่ไหวจริงๆนะฮะสุดท้ายจบตรงไหนแล้วคุณผู้ชมจบตรงนี้ฮะเราไม่สามารถที่จะนำออกอากาศได้
<chuckles> ไม่เย็น <chuckles> เออ
ไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ฮะมันก็พยายามสู้คุณป้าคุณป้าก็ใส่ไม่ยั้งใส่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 
อื ม
สุดท้ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์พูดว่า ไอ เออภาษาอังกฤษแล้วก็ลงว่าแก่
อ๋อ
อืมแล้วก็วางหูหนีไปฮะ
อ้าวด่าป้ากลับด้วยเหรอ
เออก็มันสู้ไม่ได้แล้วไง
แม่
ไม่รู้สู้ยังไงไงบอกป้าใจเย็นป้าก็ไม่เย็นไงเออนะฮะ
อืม
A E I O U แก่เลยฮะเอื
อ
อเนี่ยฮะบอกป้าแบบนี้แล้ววางหูหนีไปเลยครับ
ม โอ้โหคือไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันก็สมควรจะโดนด่าแหละ
สมควร
มันอะไรก็ไม่รู้อ่ะโอ้โหคนเดือดร้อนจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์เยอะมากนะก็เชื่อว่าคนน่าจะรู้เท่าทันเยอะแล้วนะ
สมควร เออ เนาะ
นะน่าจะรู้เท่าทันแต่บางคนก็ไม่ต้องไปเสียเวลาด่ามัน
วางไปเลย
วางสายใส่ไปไม่ต้องไปเสียเวลา
เบอร์โทรไม่ชินกดทิ้ง
อืมใช่
นะฮะเออ
เดี๋ยวนี้มิ้วทำตามพี่ก๊อฟแล้วนะเบอร์ไม่รู้จักไม่รับเลยเพราะถ้ารู้จักกันจริงๆไลน์มาทักมาก่อน
จริง ใช่ นะฮะงานนั้นติดต่ออ่ะเห็นเขาจะพรีเซนเตอร์ล้านหกนะ
อืม มิ้วไม่ได้รับสายใช่ปะเพราะเชื่อพี่ก๊อฟงั้นพี่ก๊อฟจ่ายมาล้านหกชดใช้ให้ด้วย
ใช่ แล้วเขาบอกเป็นแค่ภาพนิ่งด้วย
แหมไม่น่าเลย
จริงๆ ปลอดภัยกว่าเอาเถอะ
จริงๆใช่ใช่
อย่างที่มิ้วบอกปัจจุบันเนี้ยเอาจริงๆน่ะมีไลน์กันหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
เขาก็จะทักไลน์มาไม่ทักไลน์มาเขาก็โทรมาทางไลน์อยู่ดี
อืม
เออนะฮะอย่าไปรับเบอร์แปลกๆไม่ดีหรอก
ค่ะอ่ะ
เออ
ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่แหมใจหายเลยอะถ้าเป็นเราไม่รู้จะทำยังไงอะลืมทองเอาไว้
ครับ ที่ไปอยู่ในกองขยะใช่ไหม
แล้ว ใช่คือคุณยายท่านเนี้ยก็เก็บทองเอาไว้เป็นถุงผ้าดิบ
ฮะ โอ้
แล้วเก็บสะสมเอาไว้นานมากแล้วทองน้ำหนักตั้งยี่สิบบาท
ขนลุกเลยเกือบล้านนะตอนนี้แปดแสนกว่า
แล้วจัด ใช่จัดบ้านน้องสาวมาช่วยจัดบ้านนะแต่อ้าวถุงผ้าดิบอะไรไม่รู้ทิ้งจ้า รถเก็บขยะมาเก็บแล้วจ้า
ทำไมไม่เปิดดูก่อน
กำลังจะเอาไปทิ้งที่แบบกองขยะจ้าคุณยายรู้ตัวแบบตายแล้วทำยังไง
อ๋อ
ตามไปบอกน้องๆหลานๆพี่ๆที่ที่พนักงานเก็บขยะช่วยหาหน่อยน่ารักมากหาจนเจอพี่ก๊อฟ
เออ ผมว่าเป็นโชคของยายด้วยเพราะว่าพอดีรถรถเก็บขยะคันนี้เพิ่งเริ่มเทลงมายังเทไม่หมด่ไง
ใช ถ้าเทหมดนี่
โอ้โห
งานช้างเลยนะ
จริงๆ
นี่คุณยายอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วด้วยอะค่ะทองคำน้ำหนักตั้งยี่สิบบาทนะคะคุณยายสุดารัตน์อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะคะขออนุญาตไม่บอกที่อยู่นะคะ
ครับ ดีกว่าครับ
ดีกว่าค่ะจะไม่บอกไม่บอกดีกว่า
เออเออ
คือน้องสาวมาช่วยทำความสะอาด
ห้า
ทองอยู่ในถุงผ้าดิบ
อื
น้องสาวนึกว่าขยะเอาไปทิ้ง
ม เนี่ยโอ้โห
แล้วจุดที่ไปค้นหาเป็นที่ทิ้งขยะเป็นบ่ออยู่หลังอบตค่ะ
ครับ
เนื้อที่สามไร่กว่า
อืมโอ้เนี่ย
สามไร่กว่า
ถึงบอกถ้าเทลงมาหมดคันรถแล้วเนี่ยโอ้โห
กำลังจะเทอยู่แล้วเชียวสุดท้ายคุณยายบอกว่าโอ้โหขอบคุณพนักงานอบตขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เป็นพนักงานเก็บขยะนะหาจนเจอ
ห้า ห้า โอ
ทั้งสร้อ้ยคอทั้งแหวนกำไลพระเครื่องมูลค่าแปดแสนกว่าบาทแล้วเนอะตอนนี้ทองบาทหนึ่งอืม
แปดแสนกว่า แปดแสนกว่า
ก็ให้สินน้ำใจ ทุกๆคนเลยที่ช่วยหาทองคนละ หนึ่งพัน บาท หลายคนนะที่ไปช่วยคุณยายนะคะ
โอ้ โอเคขอบพระคุณมากๆฮะเนี่ยนะน้ำใจเนาะ
อืม ขอทิ้งท้ายนิดเดียวคือ พี่ๆพนักงานเก็บขยะตรงนั้นน่ะ นักข่าวไปถาม ว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม พี่ๆบอกว่าเคย
แล้วเท่านี้ไหม
ปีที่แล้วทองห้าบาท ปีนี้ทองยี่สิบบาทก็คือของคุณยาย
โอ้
หมายความว่าคนเอาทองไปทิ้งทุกปี
อืมอย่าใช้คำว่าทิ้ง <laughs> เผลอ
ทุกปี
เผลอถ้าใช้คำว่าทิ้งนี่คือประเทศไทยเรานี่รวยมาก
มีทุกปีต้องระวังจริงๆค่ะ
<laughs> เออและนี่นะฮะทานโทษนะ ผมไม่อยากจะคิดถึงเนี่ยในหัวคำนวณเลยนะกำไรมหาศาลนะยายน่าจะซื้อตั้งแต่รุ่นหลักแบบ
ก็เก็บไว้ห้าสิบปี ตอนนั้นทองบาทละเท่าไหร่มิว่าหลักอ่ะสี่ห้าพัน
เนี่ย เผลอๆไม่ถึงด้วยซื้อตั้งแต่หลักสองสามพันอ่ะ
ตอนนี้สี่หมื่นกว่า เอาค่ะ
ยายยายนี่ก๊อฟเอง ยายจ๋าเอาเอาจริงยายอาจจะจำไม่ได้แต่ก๊อฟอะเคยเจอยายตอนเด็กๆไงครับ
ยายจ๋าเก็บทองเอาไว้ดีๆค่ะ ตอนนี้เป็นข่าวแล้วว่าคุณยายรวย คุณยายแบบเก็บเอาไว้ให้ดีเลยนะ
ก๊อฟจูงมือยายข้ามถนนจำได้ไหมครับ
พี่ก๊อฟพักเถอะ พักเถอะ พักก่อน พักก่อน
ทำไมอ่ะที่
พักก่อน
ที่ยายไปที่ตลาดอ่ะแล้วก๊อฟจูงมือข้ามถนน
ช่วงหน้ากลับมาใน ZAAB TODAY ค่ะ
มิวอะไม่หรือฟื้นเลยอ่ะ